And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดู บี ซี แอล ซีซั่นสองร้อยสามสิบเก้า ครับ เป็นซีซั่น Full Color ทีมชาตินะครับผมสามารถใช้นักเตะตำนานที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยร่วมกับนักเตะปัจจุบันก็ได้ แต่ต้องเป็นสัญชาติเดียวกันในเกมนะครับ มาดูรอบรองชนะเลิศสายบนครับฝรั่งเศสครับเล่นโดยคุณซันพบกับเยอรมนีครับเล่นโดยคุณเอกไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมซัน มาจากคลับศรีกุมาร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเอกคาบุกินะครับ มาจากคลับ เอ็น วาย นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณซันเนี่ยลงแข่งมา สิบสี่ ครั้งนะครับ เข้าชิงไป สาม ได้แชมป์มา หนึ่ง สมัยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของคุณเอกเนี่ยลงแข่งมา สาม ซีซั่นนะครับ ล่าสุดเนี่ย eFootball สองพันยี่สิบสาม หายไป สอง ปี กลับมาครั้งนี้นะครับ เข้ามารอบรองเลยนะครับ มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่ง Full Color ฝรั่งเศสของคุณซันครับ ใช้หลัง ห้า ท้านรกครับ ห้า หนึ่ง สอง สอง นะครับ ประตูเป็นไม้เมยองรายล้อมไปด้วยเซนเตอร์ สาม คนโค้ชมาเกเลเล่ ลิลิยงตูลาม แล้วก็วิลเลียมซาลิบาครับ แบ็กซ้ายเตโอเอนังเดส แบ็กขวา มาโลกุสโต กลางรับปาติกเวล่ากลางรุก สอง คนนะครับ เอริกคันโตนากับมิเชลปาตินี คู่หน้านะครับ โอลิเวียชิลูกับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม ทางด้านเยอรมนีของคุณเอกนะครับ ใช้ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ประตูเป็นมาร์คอันเดรแทเซเกนนะครับ คู่เซนเตอร์ อันโตโนลูเกอร์ กับโจนาธานทานะครับ แบ็กซ้าย แม็กซิมิเลียน มิสเทลสเตดนะครับ แบ็กขวา ฟิลิปลาม กลางรับ ฟานสเปคเคนบาวเออร์ กลางรุก ยูนัทฮอฟมัน กับยูเลนบันนะครับ สามประสานหน้า อูริเฮอร์เนส คาวไฮลูมินิเก้ และติโมแวร์เนอร์นะครับ โอ้โห นักเตะหลายคนของ Full Color เยอรมนีฝั่งของคุณเอกเนี่ย เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะเพราะว่านานๆจะจัดซีซั่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมีคนใช้ทีมชาติเยอรมนีมาถึงรอบแบบนี้ด้วยนะครับผมอ่ะฝรั่งเศสของคุณจอมสายล่างเนี่ยไปรอชิงแล้วนะครับ ส่วนสายบนเนี่ยจะเป็นฝรั่งเศสของคุณซัน หรือว่าจะเป็นเยอรมนีของคุณเอกครับอ่ะเกมเริ่มครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับซีซั่นสองร้อยสามสิบเก้านะครับฝรั่งเศสของคุณซันเขี่ยก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อน้ำเงินครับส่วนเยอรมนีของคุณเอกบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดขาวนะครับผมติโมวาเนอร์ให้มาที่อูริเฮเนสล็อกเข้าขวาแล้วโอ้โหกระชากสวยมากแล้วยิงเลยทันที ว่าไปติดไม้ไม่ยองครับเขี่ยวมายาวๆโอ้โหถ้าเข้าในเมื่อกี้สวยมากนะครับอูริเฮเนส โยนข้ามมาไม่ถึงอ่ะเป็นจามาโมเซรานะครับผมตอนแรกเราเห็นเป็นฮอฟมันนะครับตามกราฟิก ช่วงต้นเกมเนี่ยห้านาทีแรกกับห้านาทีสุดท้ายเนี่ยนะครับสำคัญนะครับจังหวะใครจะดีกว่ากันใครจะช่วยอัพฉวยโอกาสได้ในช่วงต้นนะครับโอ้โหกระชากมาสวยครับติโมไวเนอร์ไม่ค่อยได้เห็นนานเลยนะหลังจากที่ออกเชลซีไปนี่เมื่อก่อนโหดมากนะติโมไวเนอร์ในภาค PES นะครับเตโอเอนังเดสให้มาริมเส้นฝั่งซ้ายจ่ายไม่ดีครับติดลามลามย้ำตรงเตโอนี่แหละครับผมติโมไวเนอร์ฉีกออกมาดึงให้มาที่จาเมาครับจะให้ลูมินิเก้ double touch รอแล้วครับติดมาเกเลเล่มาเกเลเล่นี่ยืนเป็นเซนเตอร์เลยนะครับคุณซันใช้เซนเตอร์สามคนรายล้อมประตูอยู่นะครับ บอลไปที่แวร์เนอร์อีกครั้งหนึ่งครับให้มาที่อูรีเฮอร์เนสอูรีให้มาที่ลูมินิเก้พลิกเข้าซ้ายแล้วยิงเลยแบบกระชากหนีแล้วไหลมา ไปมันจะวิ่งย้อนกันนิดนึงนะ อ่าไม่ยิงเองนะครับลูมินิเก้แล้วเคลียร์ออกมายาวๆก่อนครับคุณซันแต่บอลก็กลับไปเป็นของคุณเอกได้บุกกลับมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับไวเนอร์ย้อนมาอยู่ในบันบันยกให้ที่ใครไม่รู้ข้างหน้าครับ แต่มีเวลาลงมาช่วย แนวรับของคุณซันนี่เน้นแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็อาศัยจังหวะสวนแบบนี้แหละครับกุสโตให้ไปที่ปาตินี่ปาตินี่คันโตนาทางซ้ายวิ่งฉีกไปแล้วครับผมเตโอวิ่งเติมมาทำหน้าที่เป็นปีกด้วยเปิดเข้าใส่ชิโร่ ระวังให้ดี <laughs> ได้กับใครไม่เล่นเลยชิลูนะครับ โดนสกัดออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมครับเอาแล้วได้เปิด เท้าซ้ายโค้งหาประตูฮะเตโอ ระวังให้ดีฮะเปิดมงฮะ ชิลูนี่ก็ เจ้าเวหาคนหนึ่งเลยนะครับใช้วิธีเปิดแบบไม่ต้องปั่นมากเป้าหมายอยู่ที่ใครไม่รู้ได้โขกด้วยวิล่า <laughs> กดไม่ลงครับ ไม่ฉลับใครเลยแล้วเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ เอาละได้เสียวๆกันทั้งสองฝั่งแล้วนะครับยี่สิบนาทีผ่านครับ มีได้เสียวกันทั้งคู่เลยครับโอ้ยชน ไม่เป็นไรครับจานเล่นต่อไปอูเรเนสหม่งตั้งให้แวนเนอร์แต่เหลี่ยมซาลิบาดีกว่าครับ <laughs> อันตรายนะฮะจังหวะ ตั้งพักแล้วให้ตัวเร็วๆวิ่งเนี่ย มาริกุสโตโอ้โหแบ็กซ้ายไปอยู่ตรงนั้นได้ไง <laughs> เตโอเอ้ยแบ็กขวานะเมื่อกี้เนี่ยกุสโตเตโอแบ็กขวาแบ็กซ้ายเตโอครับเราทำชิ่งมาเปิดไปเป้าหมายชิโร่ชนเสาซ้ำเรียบร้อยไหมธงขึ้นเปล่าธงไม่มีก็เสร็จสิครับแบบนี้หนึ่งประตูต่อจูนครับอ่า มาโลกุสโตนี่แบ็คขวาครับวิ่งพลาดเลยครับรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจเป็นฟูลแบ็ก finisher หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วทรงผมเท่ซะด้วย ทรงผมเท่ว่ะ <laughs> ดูฮะ มาเร็วกุสโตครับมากระตุกเมื่อกี้นะวิ่งไปกลางสนามนะครับ เหมือนทำหน้าที่เป็นตัวลิเบโร่วิ่งฟรีสไตล์เลยครับแล้ว โขกลูกนี้ของชิลูครับไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับมาเร็วกุสโต คนที่ทำประตูได้เป็นแบ็คครับวิ่งเติมขึ้นมา เตโอนี่ก็เติมมันเหลือเกินครับริมเส้นฝั่งซ้ายเป้าหมายที่ชิลูฮะ ชนเสาแล้วก็โดนเข้าทางเลย เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฝรั่งเศสของคุณซันครับขออนุญาตขึ้นนำไปก่อนฮะนาทีที่ยี่สิบหกครับแบ็คขวา จากเชลซีนะครับประตูแรกปลดล็อกไปแล้วเนี่ยรูปเกมก็น่าจะต้องเปิดกันมากขึ้นเลยครับ มูเซล่ายังเก็บได้อยู่ครับ ย้ำอยู่ทางซ้ายนะครับไปข้างในบ้างครับเบคเคนบาวเออร์อยู่แดนบันแบ็คขวาเติมนะครับลามลามเบาไปหรือเปล่ายังได้อยู่ครับเปิดคอสลูกนี้ติดคันโตนาแล้วตวัดมาอีกทีหนึ่งโมเลส จะตวัดลูกส้นมาเอาละครับฝรั่งเศสของคุณซันจะสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับไปทางซ้ายครับเตโอไม่ได้ติดลามมาที่ยูแรนบันโอ้โหโยกแล้วดึงสวยครับแล้วให้แวนเนอร์ก็ยังมีตูลามครับเคลียร์ออกมาข้างหน้ามีชิลูกับบัปเป้ห้อยอยู่แล้วครับแต่ว่าเอ็มบัปเป้นี่ยังไม่ค่อยได้วิ่งเลยนะครับ โอกาสของคุณเอกมาไม่ผ่าน มาเกเลเล่แล้วปาตินี่ชิงซิกแซกไปครับกินไปเรื่อยๆกินแดนไปเรื่อยๆปาแล้วชิลูให้มาที่คันโตนาออกซ้ายครับเตโอรอชิลูก่อนรอชิลูก่อนชิลูยกมือยังยังไม่ยกคันโตนาย้อนมาที่ double touch ที่ปาตินี่อ้า วฟรีคิก นึกว่า จะจุดโทษ <laughs> ตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกกรอบนะครับ จังหวะของมิเชลปาตินี่ครับ double touch แล้วโดนเบคเคนบาวเออร์ เข้าสกัดลูกนี้ฟรีคิกระยะนี้ก็ อาจต้องระวังจังหวะลูกส่งนะฮะนั่นไงนั่นไงนั่นไงลูกสูตรลูกส่งแล้วมา โดนดักซะก่อนสวนได้หรือเปล่าครับมันมีเซนเตอร์ที่วิ่งขึ้นไปด้วยนะครับต้องระวังจังหวะลูกสวนจากลูกเตะมุมลูกฟรีคิกดีๆนะครับแต่ว่าคุณซันก็ป้องกันไว้ได้สวยกำลังจะเข้าสู่ห้านาทีสุดท้ายครับนัวเนียนัวเนียอยู่กรอบเขตโทษของคุณเอกอีกเรื่อยๆนะครับผมเตโอให้ไปที่กอตูน่าทำชิ่งจะวิ่งไปเปิดให้ได้ครับไม่ได้ยูเดนบันต้องสวนบ้างนะครับดอกสองดอกดอกสองดอกปั๊มลูกนี้ดอกสองดอกได้แล้วครับเอาละอูเรเดสเบิ้ลทันทีมมาริโกสตัวยัง หุบเข้ามาช่วยเซนเตอร์ได้ดีครับเซนเตอร์สามคนไม่พอต้องมีแบ็กด้วยมีกลางรับออกมาช่วยด้วยนะครับแวนเนอร์พลิกสวยมากครับผมอูเรเดสให้มาที่ double touch ลุงโอ้ลุงหลุดเท้า บอลหลุดเท้าเฉยเลยโอกาสทองแล้วโดนสวนขึ้นมาตรง นี้เบคเคนบาว
There will be one minute added time.
เออร์ต้องตัดก่อนแล้วครับไม่ฟาวด้วยบอลของคุณสันได้บุกต่อเนื่องขออีกเพหนึ่งทำชิงมาสวยๆครับปาที่นี่โอ้ยไปใช้อนาล็อกออกซ้ายซะงั้นแหละครับแล้วจบไปครับครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีแรก ฝรั่งเศสของคุณซันโอ้โหครองบอลเท่ากันสาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะๆเลยนะครับ โอกาสยิงไปสามครั้งได้มาหนึ่งประตูนะครับ ฝั่งของคุณ
Those of you making their way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
ซัน คุณเอกก็มีโอกาสยิงไป ครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะสู้กันต่อครับ รอบชิงชนะเลิศจะเป็นฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศสอีกแล้วหรือว่าจะเป็นเยอรมนีจะเข้าไปชิงกับฝรั่งเศสนะครับเราเคยจัดซีซั่นแบบนี้เนี่ยแล้วแบนฝรั่งเศสด้วยนะ <laughs> เพราะมีคนใช้เยอะเพราะตัวเก่งๆมันเยอะครับ คนใช้เยอะไม่แปลกครับเวลาเราเล่นอีเวนต์ยังมีคนฝรั่งเศสใช้เยอะโอ้โห เกือบได้เหมือนกันครับลูมินิเก้ โอ้จังหวะชิงมาซิกแซก ดูครับเปาะแปะเปาะแปะ double touch แล้วซัด stunning มัน มันออกติดปันก้อย ออกกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับ โอกาสทองอีกครั้งหนึ่งครับของรูมินิเก้ ช่วงก่อนจบครึ่งแรกก็มีจังหวะ double touch หลุดเท้าไปนะครับไม่ถ้าไม่หลุดนี่โอกาสเป็นประตูสูงมากครับลูกนั้น เตโอมาอีกแล้วครับเตโอเป้าหมายที่ชิลูเตโอชิลูจ่ายอยู่ไหนจ๊ะไม่เปิดครับคันโตนาเปิดปั่นเลียดๆไป ไม่เปิดมงนะกะ เปลี่ยนสไตล์การบุกบ้างนะครับการจู่โจมบ้างไม่งั้นเดี๋ยวโดนจับทางได้หรือเปล่าสวนมาเรื่อยๆครับเยอรมนีอุเรเนสตวัดจะคืนที่จะเมาไม่ผ่านเลยครับมาริกุสโตวันนี้เด่นมากครับทำประตูได้แล้วก็วิ่งช่วยเกมรับได้หลายครั้งหุบไปช่วยเซนเตอร์ได้หลายครั้งด้วยนะครับ อุเรเนสนี่เป็นตัวพักบอลทำชิ่งซิกแซกมาไม่ถึงติโมไวเนอร์เงียบๆไปเลยนะครับครึ่งหลังติโมไวเนอร์ บอลของเยอรมนีก็ทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆครับจะขอจังๆสักครั้งหนึ่งจะได้หรือเปล่าโอ้ยดักได้สวยครับเบคเคนบาวเออโอ้ยโดนดักคืนครับคันโตน่าบอลถึงเอ็มบัปเป้โอกาสแบบนี้มาแล้วจ้าโอ้ยทำชิงสวย one two three ไม่ยิงด้วยเปิดเข้าไป ติดบล็อก ไม่ผ่านครับแหมทำชิ่ง เอ็มบัปเป้กับคันโตน่าสวยมากครับเป็นลูกเตะมุม ฝั่งนี้ก็เป็นเท้าขวาแล้วครับลูกเด็ดเลียดแล้วครับลูกสูตรเอ็มบัปเป้งัดไปแล้วโฉบมาชิลูเคลียร์ไปก่อนบอลสองมีตัวเก็บไหมไม่มีไม่มีขอสวนเลยแล้วกันนะจ๊ะสวนไม่ได้บอลไม่ถึงแวนเนอร์ครับแล้วพลิกพลิกโอ้โหโดนเตะไม่ฟาวครับโจนาธานทาให้แวนเนอร์แวนเนอร์พลิกก็เสีย
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
บอลไปอีกครับ ตอน นี้เหลือสามสิบ นาทีในเกมโอกาสของบัปเป้โดนโจนาธานทาบอลยังเข้าทางเตโอครับเตโอนี่ขึ้นไม่ลงเลยนะครับตวัดไปที่บัปเป้พลิกสวยพลิกโยกเข้าในให้ที่ปาตินี่ติดบล็อกบอล ตัวนอกกรอบเขตโทษไม่มีตัวซ้ำนะครับผมเอาละครับ คุณเอกจะสวนบ้างเลยครับไหลมาสวยๆเลยครับแวนเนอร์อ้าวถ้าคงไม่มีขึ้นนี่มีลุ้นเลยนะครับช็อตนี้ เนี่ยได้วิ่งโอ้โหแต่ก็ล้ำไปเยอะเหมือนกันครับ ทั้งตัวนะฮะ มีแค่ส้นเท้าซ้ายนะครับที่ไม่ล้ำ <laughs> แต่วิ่งโฉบสวยมากครับ เช็คลายล้ำหน้าหรือเปล่าจริงๆมันมีในเกมมันมี ให้เราสามารถที่จะจะตั้งกับดักล้ำหน้าได้ด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยมีคนใช้กันนะ <laughs> เพราะว่าบางทีหลังมันลอยนะ กับดักล้ำหน้า คานโตน่าครับทำชิ่งวันทูจะให้เตโออีกแล้วครับเตโอนี่คือเหมือนปีกเลยนะครับยืนเป็นวิงแบ็กสูงๆนะครับเพราะว่ามีเซนเตอร์สามคนคอยดักอยู่แล้วเกมรับ แถมมีเวล่าลงไปช่วยต่ำด้วยนะครับอาจจะเป็น deep line มงเช็ดไปสวยครับปาทีนี้เอาไม่ยิงครับย้อนไปเปิดกุสโตกุสโตมาหา วนมาวนมาเอาเน้นๆละปั่นก้อย ประตูที่สองยังไม่มาครับคุณซัน ระวังให้ดีครับประตูที่สองไม่มานี่โอกาสก็ยังเปิดอยู่สำหรับคุณเอกนะครับผมมาอีกแล้วทำชิง one two three four five โดนดักอีกสักครั้งหนึ่งจะเป็นไรไประวังให้ดีระวังโดนสวนนะครับผมนำลูกเดียวแบบนี้เอาแล้วครับลูมินิแก้โฉบเข้าในลูมินิแก้ดึงสวยมากลูมินิแก้ไม่จะยิงหรือจ่ายไม่รู้ครับเบาเหลือเกิน ไม่ได้เหมือนกันนะครับระวังโดนเหมือนกันครับลูกที่สองเนี่ยประตูต่อไปนี่คืออาจจะเป็นประตูชี้ชะตาได้เลยนะครับผมประตูที่สองของคุณซันหรือว่าเป็นประตูที่แรกตีเสมอของคุณเอกหรือเปล่าตวัดเข้ามาข้างในโอ้โหติดเซฟ อย่างดีที่เข้าทางพวกเดียวกันเองครับเอาละครับได้สวนแล้วครับเยอรมนีมีวิ่งไปแล้วครับแวนเนอร์ให้สวยๆแล้วครับผมอูลีอูลีลุงลีลุงลีเจอกับตูลามลุงลีเหลี่ยมยังกินอยู่ครับย้อนมาใหม่ครับฟิลิปลามลามขอเปิดหน่อยกระชากไปเส้นหลังก็ไม่เปิดแล้วกว่าวนกลับมาให้มาที่ลุงลีลุงลีตวัดต่อให้เยอรมันอ๋ออ๋อเอายังไงดี ไปถึงลูมินิแก้ก็ติดเซฟไหมไม่ยองเอาละครับบุกหนักแล้วครับฝั่งเยอรมนีของคุณเอกขอประตูแรกได้แล้วเปล่า ยังไม่มาครับ double touch stunning ของลูมินิเก้เหินหาวออกไปเลยครับแล้วบอลมันเหินเหมือนติด rising shot ดูครับฟู่ข้ามคานไปเลย โอ้โหน่าเสียดายมากครับลูกนี้จริงๆก็โอกาสของลูมินิเก้หลายครั้งแล้วนะครับจังหวะที่ทำชิ่งไปแล้ว double touch เนี่ย หลุดเท้าบ้างนะครับผมออกกรอบไปสองครั้งสามครั้งเนี่ยนะโอ้อะ ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับ ตัวไหนยิงไม่เข้านี้อาจจะต้องถอดออกบ้างนะครับ <laughs> ถึงแม้จะเป็นลูมินิเก้ก็เถอะ ไม่รู้ว่า ฝั่งของคุณเอกจะถอดหรือเปล่านะครับแต่ฝรั่งเศสของคุณซันเนี่ยส่งเดมเบเล่ big time ลงมาแล้วครับ ขยับขยับกองกลางลงมาหน่อยนึงนะครับมาช่วยเกมรับเสริมเกมรับอีกนะครับ เออ แต่ว่าฝั่งของคุณเอกก็ยังใช้แผนเดิมนะครับอ่ะดูกันครับว่าในช่วงท้ายเกมนี้จะมีประตู ที่สองไหมนะของแมตช์นี้นะครับ
Substitution for France, number ten,
จะเป็นคุณเอกที่จะตีเสมอได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นประตูที่สองของคุณซันครับ
Mbappe. Number twenty, Giroud.
อ่ะสู้กันต่อไม่ถึงสิบนาทีครับชิลูถูกถอดออกไปแล้วนะครับมาติสเตลแต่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 ว่าลงมานะครับปาตินี่ถูกถอดออกไป
Number six, Platini. Number seven, Cantona.
นะครับผมคามาวิงก้าลงมา
Coming on the field, number five,
เอ่อคันโตนาก็ถูกถอดออกไปด้วยนะครับผม
Dembele. Number thirty-nine,
แล้วก็มีเอ็นคุณคูลงมาครับ
Tel. Number twelve,
เยอรมนีก็มีเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมมาโกรอยส์ลงมาครับแค่อ่านรายชื่อนักเตะเปลี่ยนตัวนี่
Eduardo Camavinga. Number twenty-two,
<laughs> หมดไปแล้วห้านาที
Nkunku.
<laughs> มันไม่เหมือนในชีวิตจริงเนาะมีเวลาถมถือในการอธิบายนี่เกมมันไวมากครับมาเอ็นคุณคูออกซ้ายแล้วครับเตโอโอ้โห
Substitution.
เตโอนี่เด่นมากฮะซ้ายขวานี่แบ็คนี่เด่นมากนะครับผมเอ็นคุณคูไม่ถึงครับโจนาธานทาเอาละครับเยอรมนีของคุณเอก จังหวะชิ่งขอแม่นๆหน่อยเพนี้อาจจะเป็นเพสุดท้ายยกไปไม่ได้แล้ว ย้อนไปนู่นเลยครับบอลมันเบาด้วยนะจังหวะลูมินิเก้วิ่งขึ้น หน้าลูมินิเก้ยัง
Two added minutes has been indicated.
อยู่นะครับยังไงก็ต้องเอาเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อมีทีเด็ดเบคเคนบาวเออร์จ่ายติดทดสองนาทีตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งนาทีครับแล้วจังหวะเป็นของฝรั่งเศสด้วยออกซ้ายที่เตโอปล่อยบอลไหลแล้ววิ่งตามมองนาฬิกาแล้วครับผู้ตัดสินผู้ตัดสินอมนกหวีดแล้วก็เป่าหมดเวลาไปฮะไม่มีประตูเพิ่มครับประตูโทนประตูเดียวของคนนี้แหละครับ <laughs> มาริกุสโต้ครับแบ็คขวาจากเชลซีเป็นฮีโร่ฮะห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฝั่งของคุณเอกก็มีโต้กลับแล้วก็เกือบจะได้ประตูแรกมาหลายครั้งโดยเฉพาะจังหวะของลูมินิเก้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ครับจบไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นการกลับมาลงแข่งในรอบสองปีของคุณเอกทำได้ดีนะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนคุณซันนี่ก็ผ่านทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับลุ้นแชมป์สมัยที่สองนะครับแล้วเป็นการเข้าชิงครั้งที่ห้านะครับผมแต่ว่าคู่ชิงเนี่ยไปเจอของหินอย่างคุณจอมครับฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศสใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับเป็นนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ